โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับอยู่กับผมภูมินะซึ่งวันนี้อยู่ในเกมของ Green Hell ทุกคนซึ่งเป็นเกมเกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดทุกคนซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นทุกคนดูซึ่งการที่ผมบอกตั้งเมื่อคลิปก่อนแล้วว่าผมจะเล่น Green Hell ก็ได้นะทุกคนซึ่งผมก็ได้ลองแล้วว่าทำยังไงดีจะเอาตัวรอดใช่ปะแต่มันแนะนำให้ผมเล่นเนื้อเรื่องก็เนื้อเรื่องครับ ความยากหัวเสือก็เองนักท่องเที่ยว วันที่หนึ่ง เฮ้ย สุดยอดเอ้ย โอเคขึ้นมาแล้ว เนี่ยมันต้อง
You do know you have the walkie-talkie, right?
รู้ป่ะใช่ไหมว่าตัวเองมีวิทยุสื่อสารน่ะ มันดังนะทุกคนเป็นงั้นผมก็เอาเสียงถูกนี่ มันกลางไม่ได้อะเนี่ยมันก็ยังดังอ่ะ เดี๋ยวกดทีเพื่อไปใช้รับส่ง ประมาณว่าไอเนี่ยมันไม่รู้ว่ามันมีวิทยุสื่อสารกด ขึ้นมาได้ แล้ว
You can come up.
Just go ahead.
คุณไปก่อนเลยก็ได้นะ ฉันต้องหาของใน
I need to find something
กระเป๋าเป้ก่อนอ่ะ
in my backpack.
กดทีค้าง ผมว่าคุณงีบสินะหาอะไรเหรอ งีบสินะ
I bet you want to nap some more.
โอ้ยงีบสัก หน่อยผมรู้จักคุณ
I know you all too well.
ดีนะ
<laughs> Oh, maldición.
แหมรู้ดีหมดนะคุณ
Can't hide anything from you.
<laughs> ผู้หญิงออฟ น่าจะเป็นสองน่าจะเป็นแฟนกันทุกคนมา
Very well. You can catch up, yes?
โอเคคุณตาม
The path leads through that canyon.
ฉันใช่ไหมเส้นทางที่จะไปภูเขานะ
Mm-hmm. I know.
ฉันรู้ ฉันรู้ ครับวันนี้ก็ เข้าสู่การเดินทางของเจ้าพ่อหนุ่มทุกคน ผู้หญิงคนนั้นก็เป็นแฟนเขาซึ่งที่อยู่ในป่าทุกคน ครับ let's go สู่ป่าของเราครับหาค่ายอย่างแรกหาค่ายก่อนมาหมดแล้วอะประมาณนั้น
Are you sure you brought everything?
มั่นใจสิครับ
Yeah, everything the porters left. Why?
มั่นใจ ผมมั่นใจ ครับ
Is anything missing?
I'm not sure yet, but it feels that way.
อ๋อเอ้ยเป็นนึงมันต้องเก็บใช่ปะกดเก็บอ๋อได้กิ่งไม้มาเยอะเลยโอเคครับรู้สึกว่าผู้หญิงคนนั้นจะไป หมู่บ้านคนเดียวซึ่งเป็นความคิดที่ดีหรือเปล่าสำหรับผู้หญิงคนเดียวที่ต้องไปหาเหล่าชนเผ่าทุกคน ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเท่าไหร่ทุกคนที่จะไปตัวคนเดียวนะในการที่ไม่ได้กลับมาที่เดิมนานทุกคน
You need to do it the old-fashioned way.
นี่แล้ววิธีดั้งเดิมแล้ว นะ
Well, not the best start of the expedition.
ไม่ใช่การเริ่มต้นเดินทางที่ดีเท่าไหร่เลยนะ ใช่ อะไรที่คุณไม่เอาอันนี้มาเนี่ยแย่มากเลย สว่านมือกิ่งไม้ไม้กระดานกิ่งไม้เล็ก คิวไปนึงนะเป็นที่สว่านมือใช่ปะเดี๋ยวผมลองดิผมมีอยู่นะเป็น กระดานไม้อะไรมันครับ ประดิษฐ์ซิ ต้องการอะไรบ้างนะเป็น ไม้กระดานนี่ไงไม้กระดานใช่ปะ งั้นเดี๋ยวลองเอ็นอีกที ไม้กระดานกิ่งไม้เล็กโอเคผมมีอยู่ ถ้าเดี๋ยวเราคราฟมาก่อน เดี๋ยว ประดิษฐ์กิ่งไม้ไม้กระดาน แล้วก็ ไม้เล็ก วางประดิษฐ์อ้าวไม่ใช่ไอ้ ประดิษฐ์ครับประดิษฐ์
Hmm.
โอเคได้แล้ว
I need to find something dry.
ฮะต้องมีเชื้อไฟไปเลยไม่ทำลายเหรอเดี๋ยวโอเคได้แล้วนึกว่าทำลายเขาดูเอาแล้วเอาแล้วติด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 แล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาติดแล้ว yeah yeah โอเคไฟติดแล้ว
Hey, Mia! The fire is burning.
เนี่ยไฟติดแล้ว ได้
You do it.
Hmm? What?
คุณคิดว่า ยังไง
You seem so calm.
คุณดู ใจเย็นนะ
I am calm.
ถ้าฉัน ใจเย็นอยู่แล้ว
I don't know how to explain it, but
รู้จะอธิบายยังไงนะแต่ แปลกที่ที่นี่
strangely, I feel safer here than there.
ให้ความ ปลอดภัยกว่าที่นั่น
Oh, I don't know.
ไม่รู้สินะมันมีทั้ง เสือจากัว
Jaguars and spiders and snakes.
แมงมุมมีพิษและยังไหนจะ งู ด้วยอย่าลืมแมงป่องอีก
Let's not forget the scorpions. A mere ant's bite hurts like hell.
แค่มดกัด ก็จะแย่อยู่แล้ว
I am well aware of that.
ฉันรู้ดีนะว่าเรามีโอกาสทำอะไรสัก
But still,
อย่างเพื่อสร้าง
we have a chance to achieve something,
ความเปลี่ยนแปลงนะ ถ้าเราอยู่ที่บ้านเราก็ได้แค่ร
make a difference. At home, all we could have done was be helpless and wait.
อแบบไร้ประโยชน์ ฉันชอบออกมาอยู่ใน
I prefer the wilderness.
แดนร้างมากกว่าอีกโอ้โหก็จริงนะ
Yeah, you're right.
ผมเป็นพวกคิดบวก
I'm optimistic.
ถ้าเราจะหา คำตอบก็ได้ให้ตายเหอะ
We're gonna find answers. Hell,
เราต้องหา ที่นี่แหละ
it'll be here. This time we need to pay attention to the slightest details. Last time I must have missed something.
ใส่รายละเอียดเล็ก น้อยที่สุดคราวก่อนคุณแค่ตั้งข้อสังเกตว่า
Last time, you were only making general observations.
กว้างๆคราวนี้เราเป็นหมายชัดเจน
This time, I have specific
Nonetheless,
แต่ผมยังกังวลนิด หน่อยเรื่องที่
I'm a bit worried about you meeting the Yabahuaca.
คุณจะไปพบกับ พวกยาบาฮา กัว
Everything will be fine.
ไม่ได้หรอก นะฉันจะไปคนเดียวเราตกลงกัน
I need to go alone.
แล้วว่าเป็นทางเดียว
We already agreed that's the only way.
ที่แถมผู้ใหญ่ดูไม่ค่อย ชอบคุณด้วย
Besides, they don't seem to like you.
คุณรู้เรื่อง เลย
They don't seem to like outsiders.
พวกเขาดูไม่ค่อยชอบ คนหรอก
They shot arrows at a military chopper.
พวก นั้นยิง ธนูใส่เฮลิคอปเตอร์ของ กองทัพด้วย
Hard to blame them.
โทษพวกเขาก็ไม่
Since you published your book, they've been under siege by the media, scientists, doctors.
ได้ตั้งแต่ที่พวกเขาพิมพ์หนังสือออกมา พวกก็โดนสื่อนักวิทยาศาสตร์และแพทย์ รุม
The World Health Alliance established a medical camp
องค์กรอนามัยโลกจัดตั้งค่าย การแพทย์ขึ้นมา
and probably performed research violating the tribe's taboos.
และน่าจะทำการวิจัย อะไรอย่าง
I will convince them.
ละเมิด กับพวกเขา
I have to.
ต้องโน้มน้าวใจเขาวันที่3ครับฝนตกครึ้มมากตื่นขึ้นมาแล้วพี่น้องตอนนี้รู้สึกตื่นไม่ดีเนี่ยเราคนเต็นท์ใช่ปะโอ้เจ้าเจ้าออกกำลังกายยามเช้าเจ้า
Recording number 1.
ผู้ทางกับภรรยาผมมีอ๋อเป็นใบของเขาทุกคนเป็น snack อะไรอีกไหมเอ่ยเลื่อนล้อเมาส์อ๋อเฮ้ย11 มกราวันจันทร์ที่11 มกรา 14 นาฬิกาไปทางทิศเหนือหาต้นยาสูบด้วย ทิศเหนือครับไป เดินทางออกสู่ทิศเหนือทุกคน อ๋อขึ้นบันไดแล้วทุกคนเนาะ นี่ไงกด E ปีน เดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวยังไงวะ เอาครับปีนขึ้นไป โอ้ผมไม่เจอตัวเลยนะ เข้าไป ไม่เอา
Oh,
อ่ะบ้าเอ้ย
me.
เอ้ยมันร่วงได้ไงเนี่ยแกบ้าบอบ้าบอบ้าบอ
Mia, I knew I was supposed to not call, but
เมียโหรถคนโทรไป แต่เชือก
the line snapped and I fell down a good 30 feet.
คือขาดขึ้นมาแล้วผมก็หล่นลงไปประมาณ30 ฟุต
Yasmil, are you okay?
ตาจริง คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
I'm not sure.
Hold on. I'll walk away a bit so they
เป็นนึงนะ ฉันจะเดินถามไปหน่อย คนเราไม่ได้ยินคุณเพราะว่าคุณจะตรงไหนหรือเปล่าบอกฉันนะ กดซีครั้งบนอยู่ในวงล้อ นี่ทุกคนเนี่ยมันต้องแบบรักษาใช่ปะมันต้องอันไหนเนี่ย เอฟเฟกต์สุขภาพของคุณ
Nothing to worry about.
ไม่ต้องน่าห่วง
In the jungle, every scratch can be dangerous.
ในป่า แค่นี้แผลเล็กน้อยเป็นอันตรายได้นะคุณต้องทำแผลยังจำได้
You need to patch everything up.
ไหมว่าต้องทำยังไง
You remember how to do it?
ไม่แฮะ
I can't say that I remember.
คิดว่าจะจำได้นะหมาต้นโมลิเนเรียนะมัน
For Molineria. It has
เรียบยาวๆแล้ว
long leaves without any markings
มี
and is surrounded by yellow flowers.
ดอกสี เหลือง
Okay, I'll go look for it.
ดอกสี เหลือง
You should have it in your notepad.
ดูน่าจะบอกว่าสมุดบันทึก นะ
Call me when you've treated your wound.
Roger that. Over and out.
สั้นแล้วผมสั้นแล้วเปลี่ยน บันทึกไม้แผล สว่านมือ ใบไม้ใช่ปะเอฟเฟกต์ยาพอก ใบไม้อ๋อต้นอย่างนี้เดี๋ยวไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว โอเคได้แล้ว ไหนบอกแล้วไม่ต้องไปไกลทุกคนมันอยู่ใกล้ๆแล้วนี่เอง <coughs> ประดิษฐ์ ไม่เป็นไรครับผมไม่ใช่ว่ามันมีอะไรบ้างอะ โมริเนเรีย bandage ป่ะทุกคนเรียกว่า bandage ป่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง งงตั้งนานเอ้า โอเคครับโอเครอดละ ผมสนทนาใหม่ผมมา แล้วทำแผลเรียบร้อย
Here I am, all wrapped up nicely.
เจ็บหรือเปล่า
Does it hurt?
เจ็บหรือเปล่า สุดไปเลย <laughs> สุดไปเลย โถสงสารจังคิดว่าฉันจะกอดคนอยู่นะ
Imagine I am hugging you now.
Mm-hmm.
ดีขึ้นไหมครับ
A bit better.
ก็นิดนึงนะ
Yes. So, how are you doing?
แล้วคุณเป็นไงบ้างล่ะ ฉันได้รับการแต่งตั้งเป็นสมาชิกใน
I'll be initiated in a few days.
เผ่าไม่กี่วันนี้แหละฉันมั่นใจ
I am optimistic.
เพราะว่าหลังจะได้เข้า ปฏิบัติต่อฉัน
I expect to be treated as one of their own after that, and I should be able to ask some questions then.
แบบพวกเดียว กันเอง เพราะว่าอุปสมบางคนคัดค้านแหละ
Though. Luckily, Chief Kolini is on my side.
คนยิ้มเขา หัวหน้านกกีวีอยู่
Why are they opposed?
เดย์32
Come in. Jake,
เอาร้องไห้
I need you.
เกิดอะไรขึ้นฉันต้องการคุณอะเจคเออทันทีเอาฉันทีเจคเจคเจคฉันต้องการคุณอะเจค
Mia?
มีอาเกิดอะไรขึ้น
Mia, speak to me.
มีอา
Mia!
เอาแล้วมีอาโดนแล้ว
What the hell's going on
เกิดผมบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ตาหามีอาอ้าว คนตอนนี้โดนมีอาอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอโดนจับตัวไปเป็น VTR ใช่ปะเป็น VTR เอาแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย ไม่นะ ว้าวว้าว โอ้ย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  พอรู้เลยว่ามีอาโดนจับตัวไปทุกคน แล้วพวกเผ่า อันนี้แม่งมันทำร้ายคน Green Hell นรกสีเขียว เอาจบแล้วเหรอเราเป็นจริงดิ เดี๋ยว เข้าพวกกันที่เจค
Speak to me, Jake. ¿Por qué no me respondes?
ภาษาอะไรนี่ภาษาเยอรมันปะ โอเค เฮ้ย นี่มันฝ่ายกองทัพเนี่ยทุกคน เอาเลยสรุปบันทึกให้ทุกคนมีอะไรเรื่องใหม่ เกิดอะไรขึ้นมีอายุไหนเขาติดต่อจากหมู่บ้านอินเดียนเธอกลัวอะไรฉันหนีจากอะไรมาข้อเท็จจริงวันที่33ของการออกเดินทางสมุดบันทึกทำฉันเปียกน้ำ สมุดบันทึกฉันเปียกน้ำและไม่มีเสบียงเลยมีอาไม่ตอบ อ๋อเป็นไดอารี่วันนั้น สว่านมือแล้วมีเชือกด้วย เดี๋ยวอยากต้นไม้ ตั้งนานแน่กว่าจะหาได้ครบ อีกนิดเดียว กิ่งไม้ยาวโอ้โหคนมันเหลือแค่กิ่งไม้ยาวอีก2 อันทุกคน บ้านผมจะเสร็จแล้ว โอเค เสร็จแล้วแท้ E มันคือเกม โอเคทุกคนครับก็สำหรับคลิปในการเล่น Green Hell นี่จบจริงๆแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ทุกคน เจอกัน part หน้ากันทุกคน บ๊ายบาย